ตรงนี้เป็นบรรยากาศในงานปอยหลวงของวัดสบก๊อค่ะ
ครับก็ต้องลองไม่นะฉันอันได้จากพ่อนะครับอย่าลืมนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ การวันนี้การทำหลวงนะครับที่ดอกดีด้วยนะครับ อันนี้วัฒนธรรมนะครับมันปรับปรุงมาเรื่อยๆครับเนาะ
มีแล้วพี่น้องเอาอา หนุ่มสาวเอามาเป็นตี้จัง ซอผิดพลาดประการอันใดขอป้ออภัยจ้างซอแหมคำ จีม และน้อง
คนเฮานั่งลุ่มแล้วก็หนุ่มนั่งบนแล้วก็มันจะชักชนว่าเป็นบาปเป็นกรรมขอสุมาครูบาอาจารย์คนเฮานั่งฟังด้วยกันที่นี่เปิ้นละก็มาทำบุญด้วยกันนะ พวกก็มาหลายตั้งหลายที่ผมไอโจขอสุมาวันนี้ที่ได้มาสอน
ก็เป็นบาปเป็นกรรมเนาะเหตุวัดเหตุวา
ขอบคุณกรรมการบ้านเฮาแถมทั้งทีมงานสมาร์ทก็ยังโทรไปขอว่าปีนี้เมื่อไอ้โจมาซอเฮาละก็ดึงดีใจแม่นมันนะ วันนี้ทำบุญสุนทานขอได้ส่วนบุญเติมกรรม
อ๋อ อานัมมา
จี ละเนาะ
ขอขอบคุณคณะกรรมการองค์ประธานจัดงานศาสนา เฮามาซ้อนในวัดในวามีงานอะหยังก็ยังบ่ฮู้ตัว
โอ้
ยามเมื่อมีการมีงานเปิ้นได้ติดต่อบ่ฮือได้เบื่อ มีงานยังบ่ฮู้กันเตื้อไปมีใน ปอใจ จะขอก็ภัยไปเดียวเนี่ย
ใบเอาหยัง
ใบดีกา
โอ้
รายการของงานที่มีในวัดที่เคร่งครัดตั้งศาสนาตามวิหารกาวตามศาลากาว่าองค์พระธาตุว่าอัน ยามเมื่อมีการมีงานนั่งกลางผ่านมหูอายังตัวนั้น
โอ้ มันยังมารู้อีกเนี่ย
จีมกาว่าอายหูแล้ว
มาถึงแล้วแต่เจ้าก็เมานั่งเขียนคิ้วหาไปตีขตีนเลี้ยวว่าจะมึงตกลุ่มหามยังละบะโหมาการละแม่งานมาสื่อตึงหามานั่งหามที่นี่มาถึงแล้วเจ้ามาซ้อหาไอ้หลอก
จะมาสูง อ๋อ
ไอ้หลอกกอกหลอก
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เดือดร้อนแม่ฮอนก็ฮอนอันนี้ก็ปากเสีย
อะไร ปากเสียใหญ่
งานอะไรอย่างมางานอย่างยังมาหัวอย่างชุดยังตรงเนี้ยอ๋อมานี่มาซอไปได้มาซอผัวซอหัดตายเนี่ยไอ้ลอกท่านฮะ
โอ้
คนเอาคนแก่ไม่มีแล้วนะเอาอย่างไอ้ลอก
โอ้
ปากเสียจังซอก็จะได้แต่เตาปากกันเดี๋ยวก่อน
ไปยัง
บักกองมาถึงมันยังใช่ยังอะมองเขาซอหาไอ้ลอกอีบะ
แต่เจ้าเหรอ
โอ้พี่
แต่เจ้าเหรอ
ไหน
ไอ้กระเป๋าฮะ
ไอ้ลอกที่ไหนมามีในกระเป๋านี่
รีบอ่ะ
ฮะ
รีบ
รีบ โอ้ไอ้จู
มันมาไปถามว่าอาจารย์กรรมการไม่ไหนมาไปถามมาเมาช่องหายหลอกควาดควาด
ไม่ยังบอกว่ารีบ
โอ้บ้านให้มันห้อยหลอกโอ้มันหลอกมันยังไงท้า
โอ้ตะเพเป็นห้องอะไรอย่างพี่น้อง
เพลงห้องว่าลิปสติก
โอ้
แต่บ้านผมว่าห้องไอ้หลอกมันต้องหลอกแน่หลอกออกมาแล้วก็ทา
เออ
ลอกหู
อันแหมหมอก มันต้องหลอกก่อนมันหลอกเนี่ยมาได้เออมันหลอกเนี่ยมาได้ มันหลอกทามาได้เนี่ยถึงว่าเราไปตัดอย่างก็อ่านก็เอ๊ะวันหลังจะไปอู้อย่างนี้มันบอกม่วนหู
ผมบ้านเขามันห้องอย่างนั้นเขาหมูจับอ่ะ
อันแหมหมอก
เจ้าเขามันชอบเขาปักว่ามันต้องไปถามกรรมการว่างานอย่างเป็นอย่างไรแต่มันยิงมันถึงเอาไว้สามครูบาเจ้าตนเจ้าอาวาสนี่กะถามเพื่อกะ
มาถึงปุ๊บจะเพื่อไปยิงนำเลยอีก กลัวมาเสียศักดิ์ศรีกะ
อย่าง
ป้อนฮือป้าใจเป็นหัวหน้าครอบครัวป้อนฮือป้าใจนำอันนี้ฮือไม่ยิงนำ
โอ้
เดี๋ยวก็จะไปไอเนี่ยหีนำมีอย่างไรน่ะ
เพิ่นว่ามาเดียวไม่ยิงไปไง
อ๋ออันแหมหมอก
คนนายกก็ไปไม่ยิงอ่ะ
โอ้ของการวันนี้จะฮือเกียรติมันซ้ำจะฮือเฮาไปเป็นใหญ่
เที่ยวช้าขายควายนี่ก็ไม่ยิงฮะ
อ๋อแม่ยิงขายครัวและแม่ยิงใจกันสู่กินมากมากก็สู่กินกับไผ่อีดอก กันบะหมี่แม่ยิงอันนึ่งเข้าเตาไฟสู่เป็นป่อใจจะกินไหนพังอีดอกอ๋อเป็นว่าทุกวันนี้แม่ยิงแล้วร้อนกะ
ไม่ยิงแล้วร้อนกะ
เอออีวันพุกสู่ไปซักซีนเนอะ พุกไปซักซีน ซักเตียวเตียวในตัว
โอธรรมโม
ผมเป็นธรรมโมนี่ยัง
แต่ว่าเมียใจอะ ก็เตอ แย่งมานึ่งเข้าลาผ้าไปซักกันเลยหรอ
เออ
ว่าเอ็กใส่ล่ะ
เอ็กใส่ว่าละ
เซ็กที่ไหน
สูงน้ำแน่ เอาใหม่เนาะ เป็นว่าลิปสติกอ๋อ
ลิปสติก เดี๋ยวก็ขอประกาศให้คณะกรรมการ พ่ออาจารย์ก็ดี
กองอำนวยการ
ออกไปดีกาด้วยเนอะ
อ๋อ
นะครับบ้านก่อนนะหูเจ้าสัตว์หาฟังกันที่นี่ตอนบ่ายโมงเขาจะลงจากทางอุไรหนองป่ามันจะขึ้นมาเต็มที่พระอีน้องอ้อมจันจะมาซอวันนี้เขาจะป้ากันตีที่โบนหางซอ
นี่ยังล่ำเหลือ
ที่ซอนะครับ
เอ๊ะมันอู้เป็นยังไงอะจูดิ
เป๋นบทเก๊าอย่าไปหื้อเปิ้นหลับ เฮาต้องห้ามเจ้าภาพของเปิ้นก่อนบ่ ตะวันลงแล้วก็ก้อยมาซอ เฮาละจะยอยอกกั๋นตี้นี่
นี่กับบ้านเฮาอะ บ่ากองขอปุ๊บได้ปั๊บแม่
แม่ฮ้างนางสาวปากั๋นมาจ๋นเสี้ยง จ้วยกั๋นแป๋งอมเมี่ยง จ้วยกั๋นปันบุหรี่ถ้วยโถโอถาด เอาออกล้างขัดสี สามัคคีเปิ้นปากั๋นมาจ้วย เถิงอ้อมจันทร์น้องบ่ได้มาซอ แถมบึดน้องจะขอไปจ้วยล้างถ้วย
เยี่ยม
สามัคคีเปิ้นปากั๋นมาจ้วย ปอบ่ได้หลับดีนอนดี
เปิ้นอ้อมจันทร์จะไปจ้วยแม่บ้านเนี่ย
เอ็นดูป้อนกั๋นเปิ้นนักไอ แถมบึดอ้อมจันทร์จะจ้วยล้างถ้วยล้างจ๊อน อุทัยกู้ซ้อนหื้อไปล้างกระโถน
โอ้
จ้างปี้มีตังหลังสี่คน หื้อไปจ้วยขนเต็นท์จ้วยป้อปาน ซอสบก็หื้อไอ้ห้ำดีๆ ก่อนว่าห้ำ บัดดีจะเทไปล้างห้องน้ำ
ห้องน้ำยังแควนเหลือกระโถนแล้วล่ะ